หมด
สวยสวย
เปิดอะไรเนี่ยเอฟ
ดันมาดันมาดันมา
หลังระวังหลัง
ถ้าตายแล้วอุ้มออกอย่านัวไม้อย่านัวไม้
ไม้ออกไม้ออก
ไม่นะ
ไม้ออกไอ้เหี้ย
ไม้ออกไอ้เหี้ยไม้ออกเลย
ไม้ออกไม้ออก เค้กเปิดเลยเค้กเปิดเลย
ไปเปิดไหน
ไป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 เลย
ไปเลยเค้กไปเลยเค้กอยู่ไหนวะเค้กไป
เค้กเปิดเลยเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าให้เค้กกับพี่โบเข้า
โมไปโมไป
คิงเขาอยู่ข้างในนะ คิงยังไม่ออก
โมไปเล่นโมไปเล่นไปนักไปเล่นไม่ต้องชุบไปเล่นไปเล่น
ข้างหลังมีตัวหนึ่งนะข้างหลังมีตัวหนึ่งเห็นปะ
มีคนมาปวดมาแล้วสองคน
มามา
มีคนปวดสองคนเบี้ยพี่เบี้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนทางนั้นกูกูเพื่อน สวยพี่กู
ไอ้เหี้ยเขาไม่ตายด้วย
ดูเป็นอะไรเนี่ยสองคนเนี่ย
ไปพี่ ไอ้วอนเกิดยังไอ้วอนคนที่มีแล้ว
เค้กห้ามชุบเค้กห้ามชุบ
มาแล้วตรงนั้นมาแล้ว
ไม่ออกไม่ออก
คิงคิง
สวยเค้กตีไป เค้กตีไป
ตีไปตีไป ตีใครตายใครตายไหมมีใครตายไหมเดี๋ยวชุบให้
เค้กกับน้ำห้ามชุบเค้กกับน้ำห้ามชุบ
ปล่อยเค้กตีปล่อยเค้กตีปล่อยเค้ก
เค้กตีเค้กตีเค้กตี
คิงเขาออกมายัง
คะแนนเขาจะตีตื้นอยู่เลย
ขอพี่ขอ
ไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบผมชุบเอง
มีดออกมาเล่นมีดมีดออกมาเล่น
ไม้ออก
ไม้ไม้หน้าหลักนี่ไม้หน้าหลักไม้หน้าหลัก
ไม้ออก
โอ้ยกูตาย
เอาออก
ใครตาย
ไม่ตายไม่ตาย
บ้านเขามาบ้านเขาเกิดบ้านเขาเกิด
บ้านเขาเกิดเยอะบ้านเขาเกิดเยอะไม่ต้องเล่นเยอะบ้านเราอะขึ้นมาหน่อย
กลับพี่กลับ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 ไปบุกบ้าน
บ้านเขาเกิดบ้านเขาเกิด
ใครเขาวิ่งมาเสิร์ฟไม้ให้หนุ่มวะไอ้หนุ่มแก้มลบเลย
โอ้ยโอ้ยไปข้างหลังมาช่วยหน่อยมาช่วยเพื่อนข้างหน้าหน่อยมาช่วยเพื่อนข้างหน้าหน่อย เฮ้ยข้างข้างหลังมาช่วยเพื่อนข้างหน้าหน่อยเฮ้ยข้างบนน่ะอย่าอยู่เยอะมาข้างหน้าหน่อย
สวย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 คิงเขาตายคิงเขาตายนะหรือเปล่าวะ คิงเขาตายวะ
เฮ้ยคิงก็ตายเค้กออกมาเค้กออกมา
ร้อนร้อนร้อน
เล่นเลยเล่นเลยได้
ออกมา ทุกคน
เอ้ย
ร้อน
ล้อมล้อมล้อม
ร้อนร้อนร้อน
ล้มล้มล้ม
ร้อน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 
ไม่เอามันเจ็บฮับเปอร์ฮับเปอร์
พี่จุ๊บเดี๋ยวหนูเอาให้อีกรอบพี่
เอ้ยเอ้ยอย่า
พี่
ดีเพื่อนด้วยดีเพื่อนด้วยอย่าลืมดีเพื่อน
ให้อีกรอบให้อีกรอบ
ผมชุบเอง
ขอโทษขอโทษผิดไปแล้ว
ชุบแล้วผมชุบเองไม่ต้องห่วงทุกคนผมชุบอยู่
เปียกชุบพี่นะ
ผมชุบอยู่
โอเคโอเคโอเคครบกูหน่อยดิครบกูหน่อยดิ
ช่วยด้วย
เค้กเล่นไปเลยไอ้เค้กไอ้เค้กไม่ต้องชุบไอ้เค้ก เนี่ยไม่ฟังคำสั่งอย่างเงี้ยดูอ้าว
ไม่ชุบยังไงมันอดใจไม่ได้ดูคนตายเยอะมากชุบด้วยชุบด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย ชุบเพื่อนไป
ตาแดตีตาแดตีตาแดตี
ไม่มีใครชุบเลยเนี่ย
เออ นายกครับมีคนตกแมปครับ
อินฟินิตตกแมปค่ะ
อินฟินิตตกแมปครับพี่หนูขอเอ้ยไม่ใช่
ติดเล่นจัด
ยาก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 สวยสวยสวยเค้กเค้กไปเล่นเค้กไปเล่นพี่ชุบเองน้อง
ไม่ชุบเล็กชุบเอง
ติดแล้วเพื่อน
แล้วผมมาแล้วพี่หมูชุบ ชุบลอยครับชุบลอยครับวอชุบลอยครับ
โอ้โหเหี้ยไม่โดน
เค้กเล่นไปเค้กพี่ชุบเองน้อง
เล่นไปเล่นไปโม่เล่นไป
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
หนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่แปดตกแมปค่ะ
เกิดมาพี่
โอ้แล้วกูไม่ลำอ่ะ
ไม่ถือปากฉลามแล้วกูชุบอย่างเดียวไอ้ชุบเองชุบเอง
เค้กเค้กโทษ
บีเอฟเคฟไอ้เหี้ย
เพื่อนเราตายเพื่อนเราตาย
เฮ้ยเหี้ยกูเล่นอะไรเนี่ย
บ้านเรา
เอ้ยผมผมมีอะไรเล่นอุ้ย skill ติด
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
วิ่งเร็วจัด
อย่าแย่งกันเฮ้ย
อย่าลืมช่วยเพื่อนด้วยนะ มึงฆ่าใครไม่ได้เลยไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย โดนเพื่อนฆ่าไอ้เหี้ย
ล้ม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 
เพื่อนตายเยอะนะมาชุบเพื่อนหน่อยตรงบ้านเขา
เค้กไปไปเค้กน้อง
เฮ้ยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
สูสีเฉยสูสีเฉย
มันอดใจกับการชุบไม่ได้เนาะน้องเค้ก
เขาลีหน้าบ้านเราเต็มเลย
ได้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 พี่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เขาลีเอาเพื่อนเราเข้ามาเพื่อนเราเข้ามาลี
สอรี่เฮ้ย
สวย
สวย
เฮ้ยคุยกันหน่อยคุยกันด้วยคุยกันด้วย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
คุยกันด้วย
นี่มีคนชุบยัง
เข้ามาเข้ามา
อันนี้มีคนชุบยัง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
แล้วแล้ว
ไปไปดังดังเข้าไปดังเข้าไปดังเข้าไป
เข้ามากันเขาบอก
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไปหมดเขาบอกให้เข้ามาแล้ว
ล้มล้มล้ม
เขาบอกให้
ล้มล้มล้มโดนยิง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 
โอ้ยเหี้ย เอาเหี้ยติดลำ มงไม้
ต้องเปลี่ยนไม้แล้วแหละไอ้เหี้ยสุดสายสามละต้องเปลี่ยนไม้แล้วแหละ
แทงเพื่อน
ไม่ไหวแล้วต้องไม้ละ
ไป
กูก็ตายกูก็ตาย
มีคนชุบอยู่ริมเสา
โอ้ไม่มีมีดปิดพี่ มีดไทย
เยอะจังอะ
เดียวอินฟิ
มาละ
ใครก็ได้โฟกัสปากหน่อย
ดูเพื่อนเยอะๆดูเพื่อนเยอะ
โฟกัสปากเราหน่อย
ไอ้เต้าหูตายไอ้เหี้ย คิงเราตายคิงเราตาย
สวยสวยสวย
ไปลีเลยไปลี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 
โดนขี้หลังไอ้เหี้ยอะไรวะอภิหารไม้กอล์ฟอะ
อุ้มเพื่อนเขาอุ้มเพื่อนเขาอุ้มเพื่อนเขาตรงนั้นปิดได้เปล่าเขาจะเอาเพื่อนไปดีตามไปเลยตามไปเลย
ตามไปเลยพี่จุ๊บสั่งวิ่งตามไปเลย
ระวังเนิน
เอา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 ใครจะเล่นเล่น
ดูเพื่อนเราดูเพื่อนเราดูเพื่อนเราอย่าแย่งกัน
ใช่ไหมใช่ไหม
ได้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 โอเคยาวพี่ไม่ได้ถอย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 ดูเพื่อนด้วยอินฟีปากหลบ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 
โอ้ยเสียวเสียวเสียว เต้าหู้เต้าหู้รอ
มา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 
เมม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 
เฮ้ยมันตั้งใจดิมาตั้งใจดิตั้งใจดิคันนี้ตั้งใจดิ
ตั้งใจเอาจริงเมมเมมเมมดีๆเล่นดี
คุยกันเยอะข้างหน้าคุยกันเยอะ
โซนโซนดันไปให้หมดเขาจะชุบกัน
มึงไม่ต้องแย่งกันเล่นไม่ต้องแย่งกันเล่น
เขาได้ยินไหมเล่นโซนบ้านเขาดันมาดันมาให้หมด
สวยสวย
เปิดอะไรเนี่ยเอฟ
ดันมาดันมาดันมา
ระวังหลังระวังหลัง
ฆ่าตายแล้วอุ้มออกอย่านัวไม้อย่านัวไม้อย่านัวฆ่าตายแล้วอุ้มออก
อุ้มไปอุ้มไป
เออออก
เอาเชียคาโม
ไม่เป็นไร
ล้ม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 
คุยกันเยอะคุยกันเยอะคุยกันเยอะ
คุยกันเยอะ
ดีเพื่อนด้วยอย่าปล่อยเพื่อนนอนดีเพื่อนด้วย
เฮ้ยโทษ
ไหนไล่ไล่คิงหน่อยไหน
คิงอยู่ไหนคิงอยู่ไหนคิงอยู่ไหน
ชุบด้วยเอาเพื่อนชุบด้วยนะ
หายดีอยู่ใจเย็น
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยเฮ้ย
ไม้เอ้ยไม้ใจเย็นหน่อย
อย่าเงียบอย่าเงียบคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
อุ้มเขา
ฆ่าเขาได้อุ้มกลับไปด้วยฆ่าเขาได้อุ้มกลับไปด้วย
ฆ่าได้แล้วอุ้มไปข้างกลางฆ่าได้แล้วอุ้มไปข้างกลางได้ไหมฆ่าได้อุ้มไปข้างกลางอุ้มออกไปรีเพื่อนด้วย
คิงเขาอยู่ไหนวะคิงอยู่ไหนอะ
บ้านเราตัวนึงอ่ะไปดิ
บ้านเราปะ
สองคนพอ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 พี่หลี
มีมีดปะพี่เสือพี่เสือปิดมีดปะ
เอามีดไปอ่ะพี่หลีกลับไปช่วยกันเล่นมีดที่ไปกันเล่นไป
หาคิงเขาดิหาคิงเขาเลยดิ
เอาไหนไหนหาคิงนี่ไหนไหนหาคิงไหนหาคิงไหนหาคิงพอ
แต่เห็นได้เขาเขาส่งแบบ
พี่ชอบเขาวับพี่ชอบเขาวับไปบ้านเราเห็นปะพี่ชอบเขาวับไปบ้านเราเห็นไหม
กี่คนพอที่เหลืออยู่
เฮ้ยมาที่เหลือมาเซตหน้าที่เหลือมาเซตหน้า
ไปไปไปเดี๋ยวพี่มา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 
มาเซตหน้ามากดบ้านเขามากด
เอออะไรมาอะไรมาเดี๋ยวพี่ดัก
มากดบ้านเขา
เอออะไรมาเดี๋ยวกูดัก
มากดบ้านเขา
ไม้ไม่ต้องนัวไม้ไม่ต้อง
ฆ่าได้แล้วอุ้มออกฆ่าได้แล้วอุ้มออก
เขาเขาออกซ้ายมาคนนึง
ยิงตายแล้วยิงตายแล้วยิงตายแล้วระวังระวังเผาอุ้มเพื่อนออกมาอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนออกมาชุบอุ้มเพื่อนออกมาชุบอุ้มเพื่อนออกมาชุบด้วย
พี่วอนอุ้มเพื่อนออกพี่
เขาเขามาท่อ
ข้างในนู่น
คนนึงนะ
ฝั่งขวาฝั่งขวาบ้านเราเยอะขวาบ้านเราเยอะเลยนี้ในนี้
เอ้ยเดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยว
มีเล่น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 อย่านัวนะ
เอ้ยอ่ามันมีเล่น
คนเดียวพอคนเดียวพอ
ก็ตาย
ไอ้เหี้ยคิงกูตายแล้วคิงกูตายอีกแล้ว
เขาอยู่บนท่อขวาคนนึงอ่ะ
ไปฆ่าดิเอามีดไล่เอามีดไล่ไม้ไม่ต้องไล่มีดไล่สองสามคนอ่ะ
มันเขาไม่ใช่คิงอ่ะไม่ต้องก็ได้ปะ
เขาเขาเขาอยู่นะ
ปล่อยเขาไปเลยไม่ใช่คิง
งั้นหาคิงงั้น
เนี่ยรอคิงเกิดแล้วดันหน้าบ้านเนี่ย
เมื่อกี้เรียกอยู่
คิงเกิดยังคิงเกิดแล้วดันหน้าบ้านเลย
คุมหน้าบ้านเยอะ
ไปไปไปอยู่นิดนึง
ไม่ไม่ไม่พี่อรันไปช่วยไฟใหญ่
เผาอยู่เผาอยู่
ไฟใหญ่คนนั้นปล่อย
นี่คิงเกิดแล้วมากดหน้าบ้านเลยตัวนั้นไม่ใช่คิงปล่อยไป
ฟังฟังฟังคิงเกิด
เกิดยัง
เผาอยู่เผาอยู่
เผาอยู่เผาอยู่เผาอยู่
ถอยว่า
เผาแล้วไม่เผาแล้วไม่เผา
ไปลุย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 
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเผาแล้วเข้ามาเข้ามา
เล่นด้วยกันระวังตีกันเองนะ
อย่านัวไม้อย่านัวหน้าบ้านเขาไม้อย่านัวหน้าบ้านเขากระจายมาหน่อยอย่านัว
โอเค
ถอยมาถอยมาถอยมารับอยู่
อุ้มออกหน่อยเขาออกหน่อยครับ
อินฟีมึงตีอย่างเดียวเลย
อย่านัวพี่เอฟพี่เบล
พ่อเล่นไปพ่อ
มาช่วยขวาหน่อยช่วยขวา
ตีเพื่อนตีตีแต่เพื่อน
พี่หมูพี่หมูคนมีมีดเปลี่ยนมีดเล่นดีกว่า
ดูเพื่อนเราดิ
คนมีมีดเปลี่ยนมีดเล่น
ได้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 
เยอะใครมีมีดเปลี่ยนมีดเล่น
เบลไปเล่นเป็นหน้าเบลเบลไปเล่นหน้าไอเบล
ใครมีมีดเปลี่ยนมีดเล่นใครมีมีดเปลี่ยนมีดเล่นได้ยินไหมใครมีมีดเปลี่ยนมีดเล่นเลยไปเดี๋ยวช่วย
พี่เปียกพี่เปียกหลังพี่เปียกหลัง
แล้วเป็นผม
คิงเขาเกิด
ยิงเขาตัวไหนยิงเขาตัวไหน
ระวังระวังระวัง
เน้นหน่อยเน้นหน่อย
เน้นหน่อยเน้นหน่อยเน้นหน่อยจุบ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 ยิงเขาอยู่ไหนอะ
ยังไม่ออกมายังไม่
ยังไม่ออกใช่ปะ เข้าเข้ามากดไปเลยเข้ามากดไปเลยเนี่ยคิงก็ยังไม่ออกมาเนี่ย
ทันทันทัน
อย่านัวนะตอนคิงออกมา
เซตวอเซตวอเข้าวอเข้าวอ
เอาวอ
อยู่ข้างในเขาอยู่ข้างใน
เข้าวอเข้าวอ
เข้าวอเข้าวอเข้าวออัดหน้าบ้านไป
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเล่นเล่นเล่น
เด้งคิง
ออกแล้วออกแล้ว
เด้ง
คิงเด้งคิงเด้งคิงเอาคิงอย่านัวอย่านัวอย่าไปนัวกัน
คิงเด้ง
เฮ้ยไม้ออกไม้ออกไม้อย่าไม่ต้องไล่ไม้ไม่ต้องไล่ไม้ไปรับคนอื่นไม้ไปรับตัวอื่นเดี๋ยวผมช่วยพี่วอ
เขาออกขวาตัวนึง เขาออกขวาตัวนึงพี่เต้าหู้ระวังบ้าน
คิงตัวนู้นคิงตัวนู้น
เขากำลังมาบ้านพี่เต้าหู้ระวังนะ
ไม้ออกจาน พี่เปียกไล่ผมผมดัก
ตายตายตายคิงตายคิงตายคิงตาย
ตายคิงตายคิงตาย
เฮ้ยคิงตายข้างในคิงตายคิงตาย ข้างในคิงตายออกมา
ออกมาให้หมดแล้วอุ้มเขาออกมาออกมาให้หมดแล้วอุ้มเขาออก
ไอเอฟเอฟออกมาเอฟเอฟคิงตาย
ออกมา
คิงตาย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 
มองมา
คิงตายแล้วออกมา
รอรอรอถอยมาเล่นในบ้านไว้
ไอเปอร์เปอร์ออกมาเปอร์เปอร์
ไม่เป็นไรพี่เปิ้ลไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มามารอรับรับตัวแหลมมาเล่นตัวแหลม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 
เอาเอาตัวแหลม
แหลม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 
ไม้ออกไม้ออก
อย่าแหลมดิถอย
เอาเพื่อชุบเอาเพื่อชุบ
ชุบเพื่อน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 
เฮ้ยมาชุบเพื่อนไปชุบดิเอาตัวแหลมอย่างเดียว
ถอยถอยถอยเลยถอยเลย
อุ้มเขาไปอุ้มเขาเข้าไปอุ้มเขาเข้าไป
เอาอุ้มเขา
เดี๋ยวผมเบรกเองเดี๋ยวผมเบรกเอง
ถอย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 
ผมเบรกให้ผมเบรกให้ผมเบรกให้ออกไปเพื่อนเราออก
เอาตัวลุกหน่อยตัวลุกหน่อย
โมนี่โม
ตายตาย
พี่โมชุบพี่โมชุบ
กลางเพื่อนเราหลุดกลางเพื่อนเราหลุดตรงกลาง
ใครที่หลุดอยู่อะกลับเข้าบ้านมาดิ
ใครใครที่หลุด
ตายตายตาย
ชุบแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมอุ้มเขาเอง
เอามาเอามาเอามา เกมมา
ออกมาแล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ถอยมาถอยมา
เข้าไปได้เลยปะ
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
มันเผาอยู่ปะมันเผาอยู่ปะ
แล้วเซตเซตแล้วเข้ามาเซตแล้วเข้ามา
ได้ไหม
เข้ามาเซตแล้วเข้ามาเอาเพื่อน เซตแล้วเข้ามาเอาเพื่อน เล่นดีๆพี่วอนยืน
ตายปะตายปะ เข้าไปเข้าไป
กูแง
ดันเข้าไปดันเข้าไป
เอาพี่จอน
เอา
ไปไป
มามามา
อย่านัวอย่านัวไม้ออกมาไม้ออกไปไม้ออกไปรอดักอย่างเดียว รอดักยิงเด้งรอดัก
บูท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 
เอ้ยมาเอาพี่ลิ
ไม่ได้ว่ะ
พี่วอนเอาศพออกไป พี่เอฟเอ้ยอย่านัวอย่านัวอย่า
ลูกใครตี
แต่ให้ตายศพออกไป
เล่นไปเล่นไปเล่นไปสองร้อยสองร้อย
เอาศพออกไป
ไม้ยาไม้ยานัวมันจะเพื่อน
ปาที่ตาม
ถึงร้านเน้นนะถึงร้านเน้นละถึงร้านเน้นละเน้นเน้นขอเน้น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 อันนี้เน้นเน้น
อย่านัวอย่านัวไม้อย่านัวไม้อย่านัวเชื่อใจเพื่อน
อย่านัว
มึงเชื่อใจเพื่อน
ออกแล้วออกแล้วเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน้าบ้านหน่อยเล่นหน้าบ้านหน่อยเล่นหน้าบ้านหน่อย มาหน้าบ้านหน่อยมาหน้าบ้านหน่อย
เขาหน่อยมาหน้าบ้านเขาแล้วอุ้มออกเรื่อย
จะไล่ไปผมตาม
ใจเย็นใจเย็น
ไปชุบไปชุบเพื่อนนะไปชุบเพื่อน
ไม่ชูไม่ติดเอาเกินละ
ตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหนบ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
กูตายแกไอ้เหี้ย
ระวังตีกันเองระวังตีกันเอง
หอยน่ากลัวมากหอย
คิงดิไนท์วิ่งหาคิงดิไนท์วิ่งหาคิง
เออเอาเพื่อนหน่อย
เล่นให้
เอาให้ขับให้เพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาตัวนี้ตัวนี้วิ่งไหนไหนไหนกดสกิล
ตัดเอง
ไหนกดสกิลไหนกดสกิล
ตัดเองตาย
ไปน้องตัวเลย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นหลังมา
ตัวติดว่ะตัวติด
ระวัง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 
เอ้ยเอาเน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อยเน้น
เน้นหน่อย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 เน้นเข้ามาหน่อย
สวยสวยคิงเขาตายคิงเขาตายคิงเขาตายออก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 
คิงตายคิงตายคิงตายออกออกออกเล่น
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
มาเซฟบนเนิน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 
พี่รามเล่นพี่รันพี่รันเล่นพี่รันเล่น
เฮ้ยไม่ต้องเยอะไม่ต้อง
ไปมาไป
เสียเนินไม่ต้องไม่ต้องตามเยอะ
พี่พี่รับรับฝั่งหนูหน่อยรับฝั่งหนูหน่อย
ไม่ต้องตามเยอะไม่ต้องตามเยอะ มั่นใจเพื่อนมั่นใจเพื่อนสองคนพอไปช่วย
มาช่วยพี่หน่อยมาช่วยพี่หน่อย
เปียหน่อย
ตายปะ
ไม่ต้องเข้าไปเล่นบ้านเขาเยอะ
ตายตายตาย
ไม่ต้องเข้าไปเล่นบ้านเขาเยอะ เอาแค่พอดีเดี๋ยวเรานัวกันแล้วมันจะตายกันเยอะแล้วแต้มมันจะห่างเยอะ
รอรอเซฟบนเนินเนี่ย
เซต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  อืม คิงเขาเกิดยังอ่ะคิงเข้าไหม
ยังยังยังไม่เด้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 ง
ไม่เด้งไม่เด้งไม่เด้ง
ก็พูดไปเถอะไม่ได้เข้าวอ
ไอเสือไอเสือไอเสือน้อย
เขาอ้อมมานะเขาอ้อมซ้าย
มันเน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อย
ดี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 
รอข้างบนก็ได้รอข้างบนก็ได้ให้เราดังให้เขาดังขึ้นมา รอบนเนินรอบนเนิน
ขึ้นมาเลย
มึงรอบนเนินไว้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 
ไม่ต้องมาเล่นตรงกลาง
ฟังนะฟังนะลุกยืนซ้ายขวาไม้เซตแผนเดิมไม้ยืนข้างหลัง มีดไปยืนหลังอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวบนพี่เป็นไรให้พี่นาย
คนมีคนมีไม้ฮัลโหลคนมีเอ้ยคนมีมีดเปลี่ยนมีดให้หมด คนมีมีดเปลี่ยนมีดให้หมด เพื่อลดการตีหัวกันเอง ได้ยินไหมได้ยินไหมคนมีมีดเปลี่ยนมีดให้หมดนะ ใครมีมีดอ่ะ
ฟรีเซฟก็ได้นะไม่ต้องเล่น
เฮ้ยใครใครแต้มเยอะมึงไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบเข้าไฟมากก็ได้นะ
ลูกมันแต้มเยอะป่าวะ
เข้ามาแล้วเข้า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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มามามาแล้ว
ขวานะ
เขาเข้ามาแล้วเนี่ยไปชนดิ
ชนดิชนดิชนดิ
หายไปไหนวะ ไปเล่นซ้ายด้วยกันดิ
มานับอย่าเข้า
ระวัง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อยู่บนเนินไว้ยึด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 เนินไว้
เล่นด้วยกันเนี่ยมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วย
เอ้าเชี่ยโดน
สวยสวย
โดนไม้มั่วไม้ซั่วตาย
เล่นบนเนินไว้เล่นบนเนินไว้เล่นบนเนินไว้
เปลี่ยนมีดกันเยอะๆเปลี่ยนมีด
ฟรีเล่นบนเนินไว้อินฟรีอินฟรีเล่นบนเนินไว้อย่าเกินเส้นเหลืองอย่าเกินเส้นเหลือง
คิงเขาคิงเขาอยู่อุโมงค์ซ้ายคิงอยู่อุโมงค์ซ้ายคิงอยู่อุโมงค์ซ้ายคิง
คิงอยู่อุโมงค์ซ้ายคิงเขาอยู่อุโมงค์ซ้าย
ตายตาย
เหี้ยสุสีจัดสุสีจัดสุสีจัด
เฮ้ยตายกันยากๆหน่อยตายกันยากๆหน่อยตายกันยากๆหน่อย
ไปจุบเล่นเลยไปจุบเล่นเลย
เน้นหน่อยเน้นหน่อยเว้ย
แพ้เหี้ย